พ่อแม่พี่น้องทั้งช่องเอดีผีเจ้าปากค่ะมาพบกับเอดีผีเจ้าปากตอนนี้ค่ะกวางไทยถ้ำเอ็มวีเพ่งห้อยกอดบังไฟแสนค่ะ
ไปเป็น background ให้นะไทยซิ่ง
ถ้าเป็น background ข้างหลัง
นั่นแม่เก่านะคะ
แต่มันรอละห้วยพุ่นเด้อ
เขาตีปลอมเอา
ให้มันแลนต่ำ
เขาตีปลอมเอา
เออตีบอล
อ๋อเออตีปลอม
ใครอยู่
บ่ให้มันมีเสียง
ตีปลอมไม่ใช่
ตีปลอมตีเป็นนี่ตีคือนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปเฟื่องไฟนะคะ
นาคานาคา
นะคะนะคะ
เบิ่งเบิ่งคน
บาดเบิ่งเพื่อนบักดูมันคือเดี๋ยวเบิ่งเขาเจ
ไม่เปียกซะด้วย
เออ
ไม่เคยเห็นไทยเฮา
อันนั้นจะควายเปียกอันนี้แหละ
โอ้ย
นี่ครับพี่น้องกวางใจทำ
โอ้ยข่อยตัวลงน้ำท่าน
ลูหันบังไฟนะครับ พี่น้องตอนนี้นะคะ
นะคะนะคะ
ทีมเสือบังไฟเฮานะคะ พี่น้องนะคะ ตอนนี้ก็มีน้องกล้วยมาให้กำลังใจนะคะ
มันให้กำลังใจมันสิสนเขาเจ้าของกันล่ะ
เออ กล้วยเปียกอย่างดีนะคะ
เพื่อดันนะฮะ
นะคะ
เอาเอาไปนี่
นี่นะครับพี่น้องกองไทยทำของเฮานะครับ พี่น้อง cover MV เพลงห้อยกอดบังไฟแสนนะครับ พี่น้อง นี่นะครับพี่น้องให้เรียบร้อยแล้วครับสารบังไฟเพื่อพยืนครับ
พี่แบงค์หอดวะ
พระเอกไหมเป็นยังไงพระเอก
วันเดียวครับ
โอ้ยเดียว
เมื่อยครับพี่น้องครับโอ้ยจัดจัดจะฟาดบึ้มแล้วครับกวางเงาทีมกวางเงาห้องหารับงานต่อเฮาบัดนี้
เอาล่ะที่เหลือไปที่นี่ถือกล้องขึ้นมากดปั๊บเลยเลย
แล้วแล้ว
เอาละครับพี่น้องครับพอกันครับทีมงานแอดเทวดาครับพี่น้องครับมัน
เออไป
เทวดาเอาแมงวันเขียวอยู่
ได้ยินเสยไหม
คุณเด
แหกปากเนาะ มันก็ได้ยินตัว
พี่น้องครับ
กูย่านสูงว่าได้ยิน
เหรอ
เรียบร้อยครับคือมานี่คือเอาเลย
เอาแมงพูแมงพูลีกใช่ไหมระวังแตนตอดนั่น
เอาซึ่งครูไปว่าแตนผิดตอดเดี๋ยวไป
ว่าทั่วขันแจนตัวใหญ่ปานนี้เข็มมันสิบ่ทั่วไม่เห็น
หน้าซ้ำนี่
พ้นแล้ว มาแล้วห่อเขาลงจอดแล้วครับ พี่น้องโอ้ยเนาะ
ใส่รวยใส่รวย
โอ้คือเย็นใช่ปะ
ใส่รวยแอดดี้แอดดี้ผีกระสือ
เอ้ ย ทำมากันขี้ละโอ้ยอดว่าอดว่า
เออเย็นนี่เออเปิดไฟพร้อมโอ้ยมีไฟรวย
เย็นจังเลยค่ะเอ้ ย
เย็นเย็น
เย็นมากเลยค่ะ
มีไฟรวยแอดดี้มีไฟรวย
อืมโอ้ยเอาจากชั่วโมงนะ
ป้าปะนะเบิง ผมแสก อันนี้ทรงผมอะไรคะเนี่ย
แบกเอ่ออวัยวะเพศป่วยครับ
เย็นดีจ้ะ
ปะเย็นนี่หลี
เย็นดีนะคะเย็นดีนะคะ
นี่นะคะ ช่วยได้นะคะ
เออช่วยได้ช่วยได้
เออเลิศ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 เออชอบชอบ
เออ
โอ้ย
ชอบ
เอาหมอนมานอนในสูทำไมแท้โอ้ยถึงใจเลิศค่ะเลิศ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 ค่ะเลิศแม่จ้างค่ะแม่จ้างเขาไม่เป็นกล้อง
ใส่เบ้างดู ใส่เบ้าง
เจ้าได้กล้อง
ยันหนาใส่กล่องดู
ใส่รวย
เนี่ยนะ
แอดดี้
อันนี้เจ้าได้
มึงเห็นว่าปิกาจูมึงเห็นว่าปิกาจูช่วงแก้ว
โอ้ย
มาซุ่มก่อนซุ่มก่อนซุ่มก่อน
ช่วงแดง
พี่กระจูบูดตัวนี้
ไอ้หันมาเลยไอ้
เปิ
เขียวโอ้ยเขียวจะไหนมาลำเนี่ย
อ้า
จะหย่ำทานนี่ไหม
ที่ดีรุรุรุ
ไอ้เฮ็ดตกดักดังเลยวะนี่
โอ้ยละโอ้ย
โอ้ย
เอาละ
ก็จะมันอยู่ไกลโอ้ยช่วยด้วย
เอาละ
เอาละเอาละยาย
อ่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอด
โอ้ยเย็นดีเย็นดี
ทีมงานเฮาทีมงานคุณภาพ
เย็นดีเย็นดีแอลลี่อันนี้
เออ เย็นมากมากๆเลยนะครับได้แตนหน่อยมาซอย
ครับตามอยู่บ่ไว้แล้ว เดี๋ยว
สุดยอดมากนะครับ ทีมกล้องเฮา
ลงจอดแล้วนะคะ ผีกระสือของเรา
กล้องตัวเดียวนะครับ พี่น้องโอ้ยจวดยาดครับพี่น้อง
เสียงเดียวว่าแมงวัน
กล้องตัวเดียวแล้วก็มีโดรนนะคะพี่น้อง
อืมฝากพี่น้องซอยติดตามซอยเบิ้งซอยเสีย
โดรนยี่หลีค่ะมือนี่เสร็จ
ซอยส้ม งานนี้ไทยไฟได้วันเดียว
เสร็จสิ้นภารกิจ เสร็จสิ้นภารกิจตอนห้าโมงแรง
จ้า คือ
สีสวยมากเลยอุ้ยสีสวยมากเลยว่ะแอดสีสวยมาก
นะคะจนเบาหวานขึ้นนะคะ
นะครับสีสวยแล้วก็สีสมควร
นี่นะครับ
น้องแนท
ตัวเฮาบัดนี้ป้า
สีสงครามเด้
อุ้ย
สงครามอยู่ไส
ไปเฮา
ดากทีนี้แนทดาก
อย่าลืมมาบังไฟ
คืออยากจูบด่าคาราเซ่อ้าว
ปีหน้าจะเอาไปแข่ง
อะอีกสิ
เจ้าเลยนี่ยังจมมุ่มๆอยู่
เฮ้ยโอ้ยเนาะ
มีผู้ใดที่ท่าจับบ่ได้ถามเพิ่นมึงดู
ถ้าจับหยังปบังไฟเท่าไรเล่นเท่าไรนี่ว่าเล่นสองหาวะ
เออ
โอ้เบิ่งอาการหมุนหัวแล้วบ่บ่
บางซ้ำนี่
แต่สองถอยเขาก็บ่เล่นน้ำนี่สอง
บ่
เตี้ย
วีแม่สองวีถอยนี่แม่
สองโอ้สองมีตัว
เออเขาก็บ่เล่นน้ำนี่
โอ้เนาะ
จะไปอันเรียกฝากกัน
กูเล่นมาแตกข้าหันไปนั่นเนาะ
ปิดปะนี่
อันนี้เพิ่นแต่งเองเด้นี่ เลิศก็ฉันแต่งให้อีกเจ้ามึงอยากแต่มึงบ่เลิศเนาะอีอันนี้
ค่ะแน่นอนค่ะคำนี้ไพ่หยาใส่ตาเนี่ยหังเลิศคักนะคะ
เฮ้ยน้องแนท
อืมน้องสวัสดีสามโคก เอา
คนละคนคนละคนคนละคน
เอาฝากพี่น้องติดตามตัวเจ้าของเพลงอ่ะเจ้าของผู้ร้องผู้
ค่ะ พี่น้อง
cover
ฝากน้ำเนยกันแล้วกันนะคะฮออันห้อยใจบังไฟแสนเร็วๆนี้ค่ะ
ไม่กอดผู้ยอดด้วยเนาะ
อืม
คนละเพลงคนละเพลง
อันนะคะช่องไหนพี่น้องก็ถ้าเบิ้งนะคะ
เออพี่น้องถามเบิ้งนะคะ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 
นะคะนะคะนะคะ
อย่าลืมว่าบังไฟไปน้ำเด้อลูกกากลางเฮา
จ้า
จ้า
เอาไม้ขวดน้ำพูดอะไรเนี่ยนี่
เอาไปจูดถวายปู่ถือเลขหกสาม
นี่ นี่ผู้กำกับของเราในวันนี้นะคะเครื่องคอร์สูมพี่น้องเครื่องผู้
อิหยังหาหยังอีกเลย
สาบเสีย
เสียงเยียงห้า
เอามึงเอาไม้ตะพุ่นบ่
เอามาเอาตัวไปวะ
รถรถบ่ถือของไฟเนี่ยทองคำ
ได้เลยเจมิง
อืม
ไม่รับชอบมาไฟไหมนี่
หัวปากนะคะ
เจ๊ก็ชอบแบบนี้แหละ
เออ
อ่าเขาคือเฮ็ดคักแต่ขนาดต้นฉบับเขาก็ยังว่าเฮ็ดป่านนี้
เอ้ย
เราทำเล่น
อันนี้ทำเล่น ๆ ใช่ไหมอู้เลิศเลิศจ้ะแม่แม่มากแม่จ้างทำเล่นๆพะนะว่าโอ้ยรวยรวยจะต้องมาเจออะไรแบบนี้
นี่แหละครับพี่น้องสองแถว มันบอกเจ้าขีดมันไง
โตยิบสามมาและบ่โตยิบสาม
มือระบดเป็นเกมิ่งนะคะอีสันนะคะ
เดินทางกลับสำนักงานเนาะน้องนัด
ค่ะ พี่พี่เนิร์ดเออพี่เหลา
ที่เรา
พี่เนิร์ด
มือไปงานใส่ก่อน
อยู่โคราชเนี่ย
อำเภอประทาย
เขาบอกไปซ้อมมีน้อยแล้วก็ไปทานไปแห่ใส่เสียงนี่แล้ว
ขอบคุณอีพ่อครับขอบคุณพ่อครับมากครับผมขอบคุณครับนะครับได้รถบริการแล้วนะครับสองแถว
ทุกระดับประทับใจครับ
มาซอยอืมนะครับ
บริการทุกระดับประทับใจไม่ว่าจ้างท่านจะจ้างไปกรุงเทพหรือว่าไปที่ไหนที่ไหนก็ได้ครับ
ไป ฮอดอยู่ที่กรุงเทพ
ถึงครับ
หอดแล้วเนาะมันจะมีน้ำมัน
ล่าสุดนี้ขับไปต่างประเทศมาครับ
เออไปประเทศไหน
คือเก่าสี่สิบแปดชั่วโมงค่ะ
เอ่อยุโรป
โอ้กวนอยู่เล่าว
ใช่โอ้อะไรเนี่ยไม่เอานะ ไม่พูดแบบนี้
ครับไปตั้งคุณนี่นี่
ตั้งไส
ตั้งประเทศเดี๋ยวมาทำนะ
ตั้งประเทศติ
บ่ตั้งตำบล
โอ้ตั้งบ้านตั้งเมี่ยงเลยติ
ไม่น่า ไม่น่าครับ
ไม่น่าเลย
ไม่น่าเล่น
มึงไม่น่าพูด
หุบปากได้แล้วเจินเหยิน
โอ้อะไรวะ
เหยินหุบปากสิเหยิน
กูไปแล้ว
เนี่ย เรางอนเราก็จะไม่ช่วยเธอแล้ว ถ้าเธอพูดแบบนี้
เหรอ
ใช่
เออจำไว้
ไม่เห็นมาผู้เบาเจ็ดแล้วมิ่ง
เอาหมวกออกเนี่ยนะอย่าเห็นนุ่มมา
บ่บาดจะมันสีแบน
โอ้ยเบิ่งอิหยังกะเหลี่ยคือเขียวล่ะ
โอ้ยมันไฟมันหัวขาวเดี๋ยวนี้
ชมพู่นะคะ
มันมีครีมทาหัวนมอยู่ที่กูถามแน่
นี่แต่มันบ่แล้วถ้ามัน
นี่ขอบคุณทุกคนมาก ๆเลยนะคะ ทุกคนเก่งมากเลยค่ะเยี่ยมมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์โซเฟอร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณ
ทุกคนเก่งมากเลยนะคะ
ขอบคุณโชเฟอร์ด้วยนะคะ วันนี้เอารถสองแถวมีหอดรถสองแถวนะคะนะคะนะคะพี่น้องนะคะ
เอาคุณพ่อเก่งมากเลยนะคะ ขับรถนะคะ
อย่าไปใกล้เพิ่น
ทำไม
คนที่จับดิ
เจ้าอย่าอำเขา
ตอนไม่ปวดดอกค่ะ
เจ้าอย่าไปไปอำเพิ่
ถอดไรเลย
เจ
นซะ
ไปมา
อันนี้พ่อตาตัง
คือพูดแม่น้ำโขงเนาะขึ้นจากกันนั่นเนาะ
มันก็จะกินนี่
น่ะเย็บสิ่งเย็บขวางขอบคุณพี่อ้วนแก้มบุ้ยด้วยนะคะครับผมขอบคุณครับ มาซอยน้องนุ่งทีมงานนะครับถ้าพี่มันยังกินได้ยังเลี้ยงทีมงานแล้วเนาะแม่ครัวเนาะ
สองร้อยห้าสิบบาทซื้อลูกชิ้น
ฮะ
กินยังไรยาย
มาเลี้ยงทีมงานนะคะ
แม่ครัวได้ยังสู้กินเอา
ตอนแรงแต่ว่าตอนแรงเรายังไม่มีแนวกิน
คือว่าถึงเลขถึงเบอร์ค่ะ
เอาถือเลขเพิ่นบ่ทันได้โอนดินี่
ที่เลี้ยงบ่ค่ะ
เออ เลือกรูปบ่ว่าถือเลขนี่บ่ทันได้พ่อค่าค่าส่วนต่างอยู่ดิถือค่าถือเลข
ที่เออบ่ถึกเออบ่พ่อกันจังขวาเบิกเบิกต่อไป
ไปถ่ายรูปรวมค่ะ โอ้ยทาง
ลูกลูกสิ้น
ได้เล
ตาก่อนซะ
นะคะ
ยตกจม
อันนี้จังสีแสบเนอสู
แสบสุยัง
สารตกจม
พูดไปแต่แสบพูดไปแต่อยากจะแม่นเจ้าละ
เอานี่นะคะ พี่น้องก็เป็นบรรยากาศเบื้องหลังนะคะ
พี่พ่อเขาสากนะคะ
ตอนนี้เราปิดกองเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบขอบคุณพี่เปรมพี่เอกนะคะ ที่สนับสนุนค่าทำเพลงมานะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่เก๋พี่เบนโซนะคะ สนับสนุนค่ากับข้าวมาบางส่วนแล้วนะคะ
จ้า
พี่น้องนะคะจังไหนกับฝาก
ขอบคุณนะครับมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาถ่ายรูป
ตามนี่น้ำแนเด้อ
มาถ่ายรูปหุบหวบร่ม
ฮอยใจ
หุบร่ม
ไฟแสน
เอาสำหรับคลิปนี้พ่อไปทำนี่ครับพี่น้องในพ่อครับคลิปหน้าเจ้าอย่ารีบพี่เจ้าปากขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกิจการติดตามครับลืมฮะไปพอครับคลิปหน้าพี่น้องครับ ผมสำหรับเป็นนี่กับพ่อไปซ้ำนี่ครับคลิปนี้พ่อไปซ้ำนี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ